วันนี้นะครับไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นความคิดที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ หรือว่าอยากจะทำอะไรให้มันไวให้มัน ดีนะครับ เราต้องมีแผนนะครับ เราต้องพยายามฝึก คิด การถึงอนาคตนะครับให้ให้เป็นนิสัยนะครับ เช่นว่าจะจะทำอะไรต้องมีแผนนะครับ เช่นจะเดินทางไป สนามบินอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะครับจะเราต้องรู้ว่าจะไปทางไหน ถนนสายไหนนะครับ สะดวกแค่ไหนปริมาณรถมากไหมนะครับ พวกนี้เราต้องรู้นะครับ และสิ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยในช่วยการของการของ เรื่องของการ วางแผนนะครับ ถ้าเราทำเช่นนี้นะครับหรือว่าเราทำแบบนี้บ่อยๆจะทำเราจะสามารถ คาด การหรือว่าเหตุการณ์ในอนาคตที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ การวางแผนที่ดีนะครับ เท่ากับสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วไปครึ่งหนึ่งนะฮะ และถือว่า เป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการประสบความสำเร็จ เราควรฝึก ให้มีนิสัยรู้จัก การวางแผนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ในชีวิตประจำวัน เช่น ก่อนนอนต้องวิเคราะห์ว่ากิจวัตรประจำวันของวันพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ ใช้เงินใช้เวลาแค่ไหนนะฮะ จะทำอะไรก่อนหลัง เดินทางอย่างไรนะฮะ แล้วก็มีใครต้องพบปะสนทนาหรือเรื่องใหญ่ อย่างการวางแผนชีวิตในบั้นปลาย ถ้าไม่รู้จักวางแผนชีวิตจะจบไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ อีกบทหนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆจาก การรีวิวหนังสือการหาแรงบันดาลใจนะครับเติมพลัง ให้ ให้กันให้กันนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวันนี้ครับ See you the next the difference. Bye bye.